ผมนี่เองซึ่งก่อนหน้านี้นะครับปริมาณน้ำในพื้นที่อำเภอเวียงสามีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าได้รับน้ำสะสมจากทางโซนเหนือของจังหวัดน่านแต่วันนี้ครับ ปริมาณน้ำในพื้นที่อำเภอเวียงสาเริ่มลดลงแล้วแต่ทั้งนี้นะครับก็ต้องติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดซึ่งการเตรียมตัวของคนในพื้นที่ที่เกิดขึ้นซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาการรับน้ำในพื้นที่อำเภอเวียงสาแทบจะตั้งตัวไม่ทันเลยแต่ในปีนี้สังเกตได้ว่าจะมีประชาชนเริ่มเตรียมตัวไม่ว่าจะการไม่ว่าจะเป็นการเก็บของขึ้นที่สูงแล้วก็ เก็บของสิ่งที่มีมีค่าขึ้นที่สูงนะครับแล้วก็การเตรียมตัวของหน่วยงานภาครัฐก็มีการเตรียมกระสอบทรายมีการแจ้งข่าวสารนะครับจากที่ปริมาณน้ำในพื้นที่นี้เกิดขึ้นก็จะมีการแจ้งเตือนจากศูนย์ อำนวยการหรือว่าที่แจ้งเตือนตรงนี้นะครับก็จะแจ้งเตือนว่ามันมีปริมาณน้ำที่เกิดขึ้นทางนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับที่มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ เพิ่มข้อมูลให้กับประชาชนได้เข้าถึงมากยิ่งขึ้นทางนี้นะครับก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่ที่คาดว่าจะเกิดภัยหรือว่ามีความเสี่ยงให้ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดแล้วก็การเตรียมการก็ถ้าหากต้องการความช่วยเหลือก็สามารถไปประสานไปที่ผู้นำชุมชนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันทีครับทางนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับติดตามพยากรณ์อากาศ ทุกๆวันเพราะว่าเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าปริมาณน้ำจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ และก็ขอส่งกำลังใจให้กับพื้นที่ที่เสี่ยงภัยหรือว่ากำลังเกิดภัยพิบัตินี้อยู่ครับ
นี่ตีกัน ตีกัน เว้ย
ตายแล้วตายครับ เอาละ โรงเรียนสามมาตีกัน ตีหัวกันครับ
อ่านยังไงในการให้ เกี่ยวกับน้ำท่วมในครั้งนี้บ้างครับ
อ๋อครับผมเรื่องของ อุทกภัยน้ำท่วมนะครับซึ่ง ของเราเนี่ยเทศบาลตำบลสาเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับประกอบด้วยเจ็ดแม่น้ำสายหลักนะครับคือเราถอดบทเรียนทุกปีนะครับเราโดนหนักที่สุดคือปีหกสามใช่ไหมครับโดนหนักทางด้านน้ำแม่น้ำสาซึ่งไหลมาทางทิศตะวันตกใช่ไหมครับเราโดนท่วมแล้วก็โดนโคลนนะครับซึ่งเต็มไปด้วยโคลนที่ที่พัดเข้ามาทับถมในพื้นที่ของเรานะครับผมก็ถอดบทเรียนกันนะครับสำหรับ การทำงานนะครับผมอันดับแรกเนี่ยเราจะมีคณะทำงานภัยพิบัติชุมชนนะครับคือชาวบ้าน บ้านกลางเวียงบ้านหลงเขาจะท่านจะรวมกลุ่มกันนะครับรวมกลุ่มเป็นคณะทำงานภัยพิบัติชุมชนในการนะครับเฝ้าระวังนะครับในการหาจุด เปราะบางของชุมชนนะครับในเรื่องของการเสาะหา ตรงไหนที่คันกั้นน้ำรั่วบ้างนะครับนี่คือคณะทำงานจากนั้นเขาจะไปติดป้ายนะครับป้ายเตือนว่าจุดนี้น้ำลึกนะครับบ้านหลังนี้ ป้ายสีแดงนะครับน้ำลึกมากระดับร้อยเมตรครึ่งขึ้นไปนะครับ ป้ายสีเหลืองคือต่ำกว่าเมตรครึ่งนะครับป้ายสีฟ้านี่ก็จะเป็นระดับต่ำกว่าห้าสิบเซนเป็นอย่างนี้นะครับคือการเตรียมการของชุมชนนะครับระดับแรก ในส่วนของการร่วมมือกับอปทต่างๆนะครับคือเจ็ดตำบลแปดอปทที่มีปัญหา อุทกภัยเหมือนกันนะครับในการทำ เอ็ม โอ ยู ช่วยเหลือกันนะครับในละแวกที่อยู่ริมน้ำแม่น้ำน่านนะครับคือเราทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน เพื่อจะช่วยกันเครื่องไม้เครื่องมือบุคลากรต่างๆการเตือนภัยต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ สอง สามในส่วนของเทศบาลโนนสานะครับตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับทุกคนนะครับเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ท่านปลัดเทศบาลจนถึงหัวหน้ากองหัวหน้าฝ่ายต่างๆมีหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนมีหน้าที่หมดผมเซ็นคำสั่งว่าทุกคนมีหน้าที่ในการทำต่างๆ เช่น การส่งของนะครับส่งข้าวของเวลาน้ำท่วมนะครับทำกับข้าวทำอาหารการเตรียมการนะครับจะขนอพยพสี่นะครับประกาศเสียงทำเตรียมของเตรียมของว่าเราจะทำยังไงเวลาน้ำท่วมให้ท่านเตรียมของเช่น ไอ้ทานนะครับเรื่องทานเรื่องของแก๊สเรื่องของอาหารข้าวสารอาหารแห้งต่างๆให้อยู่ได้กี่วันเจ็ดวันแปดวันอยู่ให้อยู่ให้ได้ต้องเตรียมของของแล้วก็ประกาศประกาศให้ชุมชนรับทราบว่าตอนนี้ น้ำทางเหนือเท่าไหร่นะครับคือที่นี่ปีหกสามเนี่ยเราไม่ได้สร้างเครือข่ายไว้เครือข่ายเขาคือ เครือข่ายของต้นน้ำสานะครับน้ำสานี่มีถึงกับห้าแม่น้ำนะครับที่ที่ที่ไหลมารวมที่เทศบาลโนนสาหนึ่งนะก็คือน้ำฮินะครับสองน้ำแม่คะนิงสามน้ำสาตอนบนสี่แม่น้ำถาห้าแม่น้ำห้วยหลอดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับไหลมารวมกันที่เทศบาลตำบลโนนสาทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ผมก็เตรียมเครือข่ายไว้ว่า สอบถามนะครับผมผมโชคดีผมเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านผมเลยมีเบอร์ของท่านกำนันนะครับผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านทุกตำบลที่อยู่ทาง ต้นน้ำสานะครับผมสามารถโทรสอบถามได้และทีนี้ผมก็ วันนั้นก็ประสานไปทางท่านผู้ใหญ่สมบัติ บ้านหัวนาตำบลแม่คะนิงสอบถามเรื่องน้ำแม่คะนิงเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็สอบถามท่าน นายกอบตยะหัวนานะครับวันนั้นนะว่า ตอนขณะนี้น้ำแม่น้ำสาที่ตำบลยะหัวนาเป็นยังไงบ้างนะครับเราเราก็ได้ข้อมูลเครือข่ายเขาจะแจ้งว่าขณะนี้น้ำมันเยอะแล้วนะอะไรที่เขาเราทำเครือข่ายไว้นะครับจากนั้นตอนนี้ผมประสานกับเจ้าหน้าที่ที่อ่างน้ำฮินะครับว่า ขณะนี้สามารถจะปล่อยน้ำฮีมาได้ไหมระดับน้ำสาถึงไหนแล้วแล้วก็คุณสามารถปล่อยปล่อยน้ำฮีมา ให้เข้าชุมชนเราได้ไหมอะไรก็ต้องต้องประสานกันถ้าว่าถ้าอยู่ๆเนี่ยเราไม่ประสานเขาไม่ประสานเราเกิดน้ำระดับน้ำสาเนี่ยสูงแล้วก็ น้ำฮิที่ล้นสปิลเวย์มาเนี่ยแล้วเขาปล่อยมาด้วยเนี่ยทำให้ล้นฝั่งของเราได้นี่นี่คือการเตรียมการนะครับ สองเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเราซื้อเรือหนึ่งลำนะครับเรือเป็นเรือ ความยาวสี่เมตรกว้างเมตรครึ่งนะครับซื้อเรือนะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับสามเเรื่องของการเตรียมของ ประตูระบายน้ำเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนประตูระบายน้ำจะเป็นแบบเก่าก็คือแบบชักขึ้นชักลงนะครับเป็นเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแต่เดี๋ยวนี้เราใช้แบบ pocket หมายความว่าเป็น pocket ใหญ่หมายความว่า จะไปเปิดปิดเองโดยอัตโนมัติถ้าน้ำมาจากด้านนอกสูงขึ้น pocket จะปิด นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำข้างนอกลด pocket จะเปิดเองเพื่อให้น้ำไหล เองโดยอัตโนมัตินะครับมีคนเรือแบบ pocket ติดตั้งสิบจุดนะครับแทนตัวเดิมนะครับก็ที่ผ่านมาก็สามารถทำงานได้ดี pocket นี่สามารถกันน้ำไม่ให้เข้าชุมชนของเราได้นะครับ อีกประการหนึ่งก็คือการเตรียมเครื่องสูบน้ำตอนนี้เครื่องสูบน้ำจุดใหญ่ๆจะมีอยู่สามจุดก็คือจุดที่หนึ่งสวนเสือนะครับจุดที่สองหลังวัดบุญยืนพระอารามหลวงจุดที่สามก็คือตรงบริเวณสะพานไหลน่านนะครับใช้ได้ทุกเครื่องนะครับสามารถสูบน้ำ กำลังสูงได้แล้วก็สามารถไอ้น้ำที่ท่วมขังนะครับในท่อระบายน้ำต่างๆสามารถสูบออกได้ภายในสิบนาทีน้ำแห้งหมดนะครับนี่นี่คือสิ่งที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ การเตรียมการเมื่อกี้เราพูดถึงฝั่งน้ำสาใช่ไหมครับไปที่ฝั่งน้ำน่านบ้างนะครับเราต้องเช็ค เช็คเรื่องของ ของว่าไอ้ ระดับน้ำสาและน้ำน้ำน่านเนี่ยตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ยอย่างถ้า เอ็น หกสิบสี่ ผ่าขวาง สูงเท่าไหร่น้ำสูงเท่าไหร่แล้วก็ปริมาณน้ำเยอะไหมนะครับ เอ็น หนึ่ง ที่ สถานีพระนาไอสะพานพระนามภาคเหนือเนี่ยระดับน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับจะมาถึงเราภายในแปดชั่วโมงเนี่ย ครับไอเราสามารถ ไอป้องกันได้ไหมนะครับอย่างอย่างสมมติว่าที่ ที่สะพานพระนามภาคเหนือเนี่ยถ้าสูงประมาณเมตรหอยหกเมตรครึ่งหรือเจ็ดเมตรเนี่ยน้ำจะท่วมเวียงสาแน่นอนนะครับนี่เราต้องรู้ว่าว่าระดับน้ำที่นู่นเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้ก็คือการเตรียมการนะครับจากนั้นนะครับแจ้งชาวบ้านอพยพนะครับอพยพ จุดอพยพของเรานะครับที่ที่เตรียมไว้นะครับอย่างบ้านกลางเวียงก็คือ จุดที่หนึ่งคือวัดศรีกลางเวียงนะครับผมวัดศรีกลางเวียงก็ คนอยู่ได้นะครับเป็นร้อยคนนะครับสามารถประกอบอาหารในห้องน้ำต่างๆได้อยู่ที่สองก็คือ โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนอนุบาล ของเทศบาลเวียงสาเรานะครับก็สามารถอยู่ได้นะครับกางเต็นท์นอนได้แล้วก็ สามารถทำอาหารได้แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ที่สามก็คือตรงเทศบาลตำบลเวียงสานะครับอยู่นี้นะ ก็สามารถอพยพคนมาอยู่ที่หอประชุมได้มีห้องน้ำนะครับมีการทำอาหารนะครับ เลี้ยงโดยมีน้ำดื่มให้นะครับให้ทุกคนปลอดภัยได้นะครับครับนี่คือสิ่งที่เทศบาลเวียงสาเตรียมไว้รับมือครับผม
ครับท่านนายกครับจากสถานการณ์ของพายุมู่หลานที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่เทศบาลตำบลเวียงสาได้รับผลกระทบหรือว่ามีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นไหมครับในรอบนี้ครับ
ครับ ในรอบนี้ไม่มีครับเพราะว่า น้ำปริ่มตรง สะพานไหลน่านนะครับผมยังไม่ขึ้นนะครับแต่เราต้องสูบสูบ เมื่อวานนี้สูบทั้งคืนนะครับสองชั่วโมงสูบครั้งหนึ่งสองชั่วโมงสูบครั้งหนึ่งเพราะว่าจะมีน้ำซึมเข้ามาทางประตูน้ำนะครับซึมเข้ามาแล้วก็น้ำที่จากจากด้านทิศตะวันตกที่จะไหลลงท่อระบายน้ำเพราะเราปิดไว้ใช่ไหมครับ น้ำจะล้นท่อระบายน้ำก็ต้องสูบออกครับสูบออกก็สามารถป้องกันอุทกภัยได้แล้วก็ไม่ให้น้ำ ท่วมถนนได้ครับผมครับ
ครับแล้ว ถ้าหากเกิดอุทกภัยอีกรอบหนึ่งในครั้งนี้จะมีการเตรียมการอย่างไรบ้างครับ
ครั้งนี้นะครับ ก็คิดว่าถ้าพายุลูกใหม่เข้ามานะครับ ก็มีอันตรายนะครับผมผมคิดว่าเพราะว่าระดับน้ำเก่าเนี่ยยังไม่ลดเลยนะครับผมการเตรียมการต้องประกาศประกาศการอพยพละครั้งนี้นะครับดูที่น้ำสาก่อนน้ำสาที่ทั้งหมดห้าสายเนี่ยนะครับสายในจะแรงนะครับเราต้องเตรียมการแล้วก็มันจะมีสถานีวัดน้ำอยู่ที่บ้านกลางนะครับตำบลคงสนุกเนี่ยดูว่าระดับน้ำตรงนั้นเท่าไหร่นะครับจากนั้นก็ต้องประกาศเตือนภัยนะครับอพยพ กลางวันนะครับให้ให้เสร็จภายในกลางวันเพราะกลางคืนนี้อาจจะชุกลุ่มครับผมครับผม
จากที่พายุเกิดขึ้นนะครับแล้วบริวันนี้ครับจากการสังเกตเจ้าหน้าที่ครับมีการเอาตอไม้ออกจากบริเวณนี้
ครับ ใช่
เป็นเป็นการทำงานร่วมกับภาคีหน่วยงานไหนบ้างครับแล้วก็เอาไม้ออกจากตรงจุดนี้เพื่ออะไรครับ
ก็คือตรงนี้เขาเรียกเศษสวะเนาะเศษสวะเกษตรวัชพืชเนี่ยที่ไหลมาจากทางเหนือนะครับจะมาติดตรงสะพานเรานะครับถ้าไม่เอาออกหนึ่งน้ำจะพัดสะพานอาจจะทำให้สะพานพังได้นะครับวันนี้นะครับเทศบาลตำบลสาเจ้าหน้าที่เทศบาลสาโดยความร่วมมือกับทางอำเภอเวียงสาทางกองร้อยอสรักษาอาสารักษาดินแดนครับของอำเภอเวียงสาครับนำโดยท่านปลัดจวนจันทร์เครื่องนะครับนำกำลังอสมาช่วยนะครับและมีน้องๆจากทีมกู้ภัยเพชรเกษมนะครับสาขาเวียงสามาช่วยเราด้วยนะครับวันนี้นะแล้วก็เจ้าที่ของเทศบาลเวียงสาของเรานะครับก็ทำงานเต็มที่นะครับตรงนี้อาจจะหลายวันนะครับอาจจะเป็นอาทิตย์นะครับไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะครับท่านสามารถมาให้กำลังใจนะครับมาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้ครับผมครับ
ครับ คำถามสุดท้ายครับท่านนายกอยากจะฝากข้อมูลเกี่ยวกับการติดตามข่าวสารให้ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศครับ
การพยากรณ์อากาศนี่สำคัญมากนะครับเรื่องของ พยากรณ์อากาศของของท่าผานะครับที่ผมดูดูตลอดนะครับเรื่องของอุทกอุทกไออุตุนิยมท่าผานะครับตรงนี้จะจะเตือนตลอดว่าฝนตกเท่าไหร่นะครับปริมาณน้ำฝนเท่าไหร่นะครับเราก็มีเราก็มีของในเรื่องของ ไอกระบอกวัดปริมาตรนะครับปริมาตรวัดน้ำฝนตามจุดต่างๆเราทางเราน้ำสานะครับที่ผมจะโทรสอบถามไงที่ว่าวันนี้ฝนตกเท่าไหร่ถ้าเกินร้อยมิลลิเมตรแล้วเนี่ยก็ ต้องถึงจุดที่ว่าเราต้องเตรียมพร้อมแล้วนะครับในการเช็คเช็คข้อมูลทางด้านเครือข่ายทางต้นน้ำนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับชาวบ้านต้องพยายามติดตามติดตาม เรื่องของไอ การพยากรณ์อากาศนะครับอย่างอย่างสม่ำเสมอนะครับผมครับ
ขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม
ครับผมครับ
อันนี้หายเขาสดตังเพจ
ตัดต่ออะไร
ครับผม
ข่าวนะ
เตรียมไว้นะข้อมูลนะ
เดี๋ยวขอบคุณครับ
เอออยากก็ต้อง ไปตัดต่อด้วย
ขนาดตัดต่อนี่เขาให้เขาสดไปตังเลย
เออ คนดูหลายก็
มันหายเขาสดตังเพจอันนี้เพจข่าวได้ครับ
สวัสดีครับ
เพจข่าวสาไม่ใช่เพจข่าวน่านนะครับ